เพราะเหตุใดฝ่าบาทต้องมั่นใจว่ารัชทายาททำล่ะ
เพราะฝ่าบาทเป็นวัวสันหลังหวะ เพราะฝ่าบาทรู้ว่าทำผิดต่อรัชทายาทและรัชทายาทก็ต้องทำผิดต่อตนแน่ องค์ชายใหญ่ไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทคงรู้ว่าควรพูดอะไรหรือทำอะไรแล้วนะ
ส่งคนไปนำกลับมาและทำลายให้หมดสิ้นทุกฉบับ
พะยะค่ะ
จับตัวเจ้ากรมพระอาลักษ์และเจียอี้ป๋อ
ฝ่าบาท เฝิงเอินเขา
การสอบหน้าตำหนักพวกเจ้าก็ไม่ต้องไปแล้ว
ฝ่าบาทให้โอกาสเขาอีกครั้งด้วย ฝ่าบาท เสด็จพ่อ โปรดเชื่อข้าสักครั้ง
บังอาจ
ฝ่าบาท กระหม่อมมีโทษประหาร กระหม่อมขอคืนของรางวัลออกจากเมืองหลวงวันนี้
เจ้ามีโทษประหารด้วยหรือ
พะยะค่ะ ผู้ต่ำต้อยบุญคุณกระหม่อมมีโทษ ทำเกินหน้าที่กระหม่อมมีโทษ โลภเกียรติยศกระหม่อมมีโทษ ไม่ปฏิเสธของพระราชทาน ใต้หล้าต้องเคลือบแคลง และยังเป็นเหตุ ให้เกิดเสียงวิจารณ์เช่นนี้อีก กระหม่อมมีโทษสมควรตาย